สังขารานับมือคอยสิต้อยต่ำถลาสุด สัตว์หรือคนกะไม้หมดบ่อยู่ยืนดอกขืนใด ให้ทำบุญเอาไว้ ภายหน้าสิได้เพิงสู่คนเด้อ จังสิสุขเลื่องเลื่อง ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเมื่อหน้าแม่นนิพพานสันแล้ว ปู่ฟังเอ้ยพ่อแม่เอ้ย กับสิบนิ้วอันไรแหวนสองแขนนบจอกอกกะขอกล่าวว่ากราบนมัสการทั้งท่านพระเถรานุเถระพระหนุ่มเณรน้อยทุกรูปทุกนาม ทุกเกียรติข้ามบาลัมบัดเด้อขะน้อยสุขีมันเสมอมันเครือเก่าทั้งผู้ฟังและผู้เว้าความเศร้ายาสูมีนะครับกราบสวัสดีไปหายาเอื้อยยาอายน้องนงลุงปานาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองยาพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำผู้มาค้ำผญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอนพี่น้องทั้งสปป.ลาวทุกท่านกะละแมนทุกคน ขอความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลราบยศสรรเสริญเงินคำกำแก้วจงบังเกิดมีแล้วแก่แฟนๆรายการอันเป็นที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนเด้อ ไก่กะไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวน ไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเหล่า ส่วนว่าจะเว้าคนเฮาจะได้ห่างนะครับพี่น้องเฮาต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าบ่ห่างกันต่างแต่เฮือนแต่ซ่านจิตใจยังบ่ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวช่วงนี้พบพ้อกันกับจารย์ครูพงษ์คนผญาลูกในบ้านบ้านในกออในเงาเหล่าในไห้ไก่ในกระสุมซุมพี่น้องบ้านตาเฮาคือเก่าละกะเหมือนเดิมว่าอยากแปลงขัวขามหน้าที่ท่องเที่ยวทองไม้อยากเป็นพี่น้องเที่ยวยื้อยองหยาบเนาะแฟนรายการเพิ่นขอมาเพิ่นว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์อ่านประวัติผู้วายชนแน่ขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชนจังใดอ่านให้ฟังแน่เป็นตัวอย่างพอได้เป็นแนวทางในการนำไปเว้าแน่อ้าวขอมากกะจัดให้ถือว่าสิ่งนี้มันมีประโยชน์แก่พี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังมีพิธีกร นะครับมัคคนายกหลายท่านหลายคนกำลังฝึกเกี่ยวกับการอ่านประวัติผู้วายชนงานฌาปนกิจศพเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่พี่แก่น้องก็เลย เฮ็ดคลิปออกมาให้นะครับเนาะ ขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชนมีอยู่หกขั้นตอนพี่น้องหนึ่ง อ่าศาสตร์กำเนิด อ่าศาสตร์กำเนิดเนี่ยเพิ่นผู้เพิ่นตายเพิ่นกำเนิดอยู่ไสเป็นลูกผู้ใดประมาณนั้นนะอืมสองการศึกษาเล่าเรียน สามชีวิตการสมรสหรือว่าการมีครอบครัวของเพิ่น อ่าสี่การทำงานการประกอบอาชีพของเพิ่นนี่อีหยังแน่นั่นนะเอ่อห้าคุณงามความดีที่เพิ่นสร้างไว้หก วาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี่คือหกขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชน หนึ่งชาติกำเนิดสองการศึกษาเล่าเรียนสามชีวิตการสมรสสี่การทำงาน อ่าห้าคุณงามความดีหกวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี่คือขั้นตอนเขียน ประวัติผู้วายชนม์นะครับ อ่าเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวอย่างการอ่านประวัติเลยเพราะให้พี่น้องเป็น แนวทางเนาะ อ่านำเฮาไปงานฌาปนกิจศพเนี่ยก็ต้องจัดการเว้าไปเลยขึ้นบทก่อนก่อนพี่น้องขึ้นบทก่อนก่อน ฟังเสียงสงฆ์คงสวดมาติกา จิตนำพาให้เห็นเป็นแก่นสาร ชีวิตนี้ตั้งอยู่ใช่นมนาน จะต้องผ่านแตกดับ ลับมาลาย กราบนมัสการท่านพระครูอรุณธรรมโสพลเจ้าคณะตำบลโพนทองวัดสว่างสามัคคี ประธานสงฆ์ และพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เรียนท่านณัฐสุพนครประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมจารย์ครูพงษ์คนผญา ได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพครอบครัวนาทองรัตน์ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร ขออนุญาตนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีการงานฌาปนกิจศพของคุณยายเคนนาทองรัตน์ หลบแสงแดดแผดเผาก็เข้าล่ม หลบลมฝนเข้าถ้ำกำบังหาย หลบเคราะห์กรรมยากเย็นไม่เว้นวาย หลบความตายไม่พ้นเป็นจนใจ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คณะเจ้าภาพครอบครัวนาทองรัตน์ถึงแม้จะมีความเศร้าโศกเสียใจ ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่ก็ยังมีความอบอุ่นใจและขวัญกำลังใจยิ่งที่ท่านประธานในพิธีตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เสียสละเวลามาร่วมเป็นเกียรติในงานฌาปนกิจศพ ของคุณแม่เคนนาทองรัตน์ คณะเจ้าภาพขอ ขอบพระคุณน้ำใจไมตรีของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง กราบขอบคุณน้ำใจในวันนี้ ส่งไมตรีให้กันในวันเศร้า มาร่วมบุญส่งสการให้บรรเทา ครอบครัวเราขอบพระคุณจากใจจริง ครับลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพครอบครัวนาทองรัตน์นะมีจิตอันเป็นกุศลที่จะมอบทุนปัจจัย เป็นสาธารณกุศลแก่หน่วยงานต่างๆ ประหนึ่งว่าได้อุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่คุณยายเคนนาทองรัตน์ผู้วายชน และเป็น ความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานในงานฌาปนกิจศพวันนี้ พ่อแม่คือพรหมของบุตรสุดประเสริฐ พระคุณเลิศล้ำค่ามหาศาล กว่าดินน้ำลมไฟในจักรวาล ขอกราบกรานกตัญญูรู้พระคุณ ลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพพร้อมกันณบริเวณหน้าพิธีการหน้าเมรุนะครับเพื่อจะมอบทุนสาธารณกุศลและบันทึกภาพร่วมกันเรียนเชิญครับ ช่วงนี้เจ้าภาพก็สิมารวมกัน มารวมถือรูปคุณยายอีหยังไปแล้วก็สร้างภาพกำลังถ่ายรูปมานะบรรยายพี่น้องเห็นนะครับ ลำดับที่หนึ่งครับมอบถวายปัจจัยบำรุงวัดโพสีบ้านสะอาด เพื่อใช้ในกิจการคณะสงฆ์ ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือตัวแทนวัดรับมอบครับ ช่วงไวยาวัจกรย่างไปเนี่ย มันสิใส่เวลาเติบพิธีกร ต้องใส่บทก่อนมาแทรกเพื่อบ่ให้มันเว้นช่วงหลาย บุญเท่านั้นจะติดตัวทั่วทุกทิศ บุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำ บุญจะอยู่เฝ้าชิดคอยติดตาม บุญจะนำความสุขทุกนาที ลำดับที่สองครับมอบถวายปัจจัยบำรุงวัดป่าสะอาดโนนตูม นะครับขอเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือตัวแทนวัดรับมอบครับ การทำดีถูกดีนั้นมีค่าการทำดีถูกเวลาค่ามหันต์การทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ การทำดีด้วยความหมั่นนั่นแหละดีเนี่ยเป็นตัวอย่างพี่น้องเบ้าจังสีนะครับหลังจากอ่านั่นแล้วเขาก็ ต่อไปเลย นะครับทุนปัจจัยทั้งหมดนี้เป็นกุศลเจตนาอย่างแรงกล้าของครอบครัวนาทองรัตน์ได้มอบให้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่เคนนาทองรัตน์ บุญกุศลผลทานลูกหลานสร้าง จงเป็นทางทอทักสู่มรรคผล ก้าวสู่ธรรมล้ำลึกฝึกจิตตน บันดาลดลส่งผลให้ท่านไปดี ครับลำดับต่อไปจะเป็นการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล นะครับมีรายนามที่กระผมจะได้เรียนเชิญดังต่อไปนี้ ลำดับที่หนึ่งนะครับมีไผแน่ล่ะพี่น้องก็เรียนเชิญไป เฮาก็เขียนไปอันนี้พิธีกรต้องไปเบิ่งเองนะครับว่ามีตำแหน่งไผแน่ทอดผ้าบังสุกุลจักชุดนะครับจักคณะจักท่านต้องไปเบิ่งล่ะครับ พระสงฆ์มีเท่าใด เรียงลำดับขึ้นหรือจะเวียนขึ้นนะกันโยมหลายกว่าพระอย่างสี่ก็ต้องเวียนพระสงฆ์ขึ้นกราบนิมนต์เพิ่นให้เพิ่นฮู้ นะครับซ้ำตันละ นะครับเราก็บอกว่า เรียงลำดับเลยนะครับ ขอเรียนเชิญจารย์ครูพงษ์คนผญาทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับซ้ำนั่นละแล้วกราบนิมนต์พระคุณท่านนะครับ ขึ้นไปเรียงลำดับไปซ้ำนั้นซ้ำนี้นะพี่น้องคือสิจักเนาะสำหรับพิธีกรก็คือสิได้แล้วนะครับเบ้าต่อไปขั้นตอนต่อไป แต่ช่วงที่พระสงฆ์หรือว่าช่วงที่ อ่าที่ ท่านผู้มีเกียรติ สังขารานับมือคอยสีต้อยตำทลาสุด สัตว์หรือคนกะไม้หมุดบ่อยู่ยืนดอกขืนใด ให้ทำบุญเอาไว้ ภายหน้าสิได้เพิงสู่คนเด้อ จังสิสุขเลิงเลิง ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเมื่อหน้าแม่นนิพพานสันแล้ว ปู่ฟังเอ้ยพ่อแม่เอ้ย กับสิบนิ้วอันไรแหวนสองแขนนบจอกอกกะขอกล่าวว่ากราบนมัสการทั้งท่านพระเถรานุเถระพระหนุ่มเณรน้อยทุกรูปทุกนาม ทุกเกียรติข้ามพระลำบัดเด้อขะน้อยสุขีมันเสมอมันเครือเก่าทั้งผู้ฟังและผู้เว้าความเศร้ายาสูมีนะครับกราบสวัสดีไปหายาเอื้อยยาอายน้องนงลุงปานาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองยาพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำผู้มาค้ำผญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอนพี่น้องทั้งสปป.ลาวทุกท่านกะละแมนทุกคน ขอความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลราบยศสรรเสริญเงินคำกำแก้วจงบังเกิดมีแล้วแก่แฟนๆรายการอันเป็นที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนเด้อ ไก่กะไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวน ไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเหล่า ส่วนว่าจะเว้าคนเฮาจะได้ห่างนะครับพี่น้องเฮาต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าบ่ห่างกันต่างแต่เฮือนแต่ซ่านจิตใจยังบ่ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวช่วงนี้พบพ้อกันกับจารย์ครูพงษ์คนผญาลูกในบ้านบ้านในกออในเงาเหล่าในไห้ไก่ในกระสุมซุมพี่น้องบ้านตาเฮาคือเก่าละกะเหมือนเดิมว่าอยากแปลงขัวขามหน้าที่ท่องเที่ยวทองไม้อยากเป็นพี่น้องเที่ยวยื้อย่องยามเนาะแฟนรายการเพิ่นขอมาเพิ่นว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์อ่านประวัติผู้วายชนแน่ขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชนจังไดอ่านให้ฟังแน่เป็นตัวอย่างพอได้เป็นแนวทางในการนำไปเว้าแน่อ้าวขอมากกะจัดให้ถือว่าสิ่งนี้มันมีประโยชน์แก่พี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังมีพิธีกร นะครับมัคคนายกหลายท่านหลายคนกำลังฝึกเกี่ยวกับการอ่านประวัติผู้วายชนงานฌาปนกิจศพเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นประโยชน์แก่พี่แก่น้องก็เลย เฮ็ดคลิปออกมาให้นะครับเนาะ ขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชนมีอยู่หกขั้นตอนพี่น้องหนึ่ง อ่าศาสตร์กำเนิด อ่าศาสตร์กำเนิดเนี่ยเพิ่นผู้เพิ่นตายเพิ่นกำเนิดอยู่ไสเป็นลูกผู้ใดประมาณนั้นนะอืมสองการศึกษาเล่าเรียน สามชีวิตการสมรสหรือว่าการมีครอบครัวของเพิ่น อ่าสี่การทำงานการประกอบอาชีพของเพิ่นนี่อีหยังแน่นั่นนะเอ่อห้าคุณงามความดีที่เพิ่นสร้างไว้หก วาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี่คือหกขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชน หนึ่งชาติกำเนิดสองการศึกษาเล่าเรียนสามชีวิตการสมรสสี่การทำงาน อ่าห้าคุณงามความดีหกวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี่คือขั้นตอนเขียน ประวัติผู้วายชนนะครับ อ่าเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวอย่างการอ่านประวัติเลยพอให้พี่น้องเป็น แนวทางเนาะ อ่านำเฮาไปงานฌาปนกิจศพเนี่ยก็ต้องจัดการเว้าไปเลยขึ้นบทก่อนก่อนพี่น้องขึ้นบทก่อนก่อน ฟังเสียงสงฆ์คงสวดมาติกา จิตนำพาให้เห็นเป็นแก่นสาร ชีวิตนี้ตั้งอยู่ใช่นมนาน จะต้องผ่านแตกดับ ลับมาลาย กราบนมัสการท่านพระครูอรุณธรรมโสพลเจ้าคณะตำบลโพนทองวัดสว่างสามัคคี ประธานสงฆ์ และพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เรียนท่านณัฐสุพนครประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมจารย์ครูพงษ์คนผญา ได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพครอบครัวนาทองรัตน์ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร ขออนุญาตนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีการงานฌาปนกิจศพของคุณยายเคนนาทองรัตน์ หลบแสงแดดแผดเผาก็เข้าล่ม หลบลมฝนเข้าถ้ำกำบังหาย หลบเคราะห์กรรมยากเย็นไม่เว้นวาย หลบความตายไม่พ้นเป็นจนใจ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คณะเจ้าภาพครอบครัวนาทองรัตน์ถึงแม้จะมีความเศร้าโศกเสียใจ ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่ก็ยังมีความอบอุ่นใจและขวัญกำลังใจยิ่งที่ท่านประธานในพิธีตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เสียสละเวลามาร่วมเป็นเกียรติในงานฌาปนกิจศพ ของคุณแม่เคนนาทองรัตน์ คณะเจ้าภาพขอ ขอบพระคุณน้ำใจไมตรีของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง กราบขอบคุณน้ำใจในวันนี้ ส่งไมตรีให้กันในวันเศร้า มาร่วมบุญส่งสการให้บรรเทา ครอบครัวเราขอบพระคุณจากใจจริง ครับลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพครอบครัวนาทองรัตน์นะมีจิตอันเป็นกุศลที่จะมอบทุนปัจจัย เป็นสาธารณกุศลแก่หน่วยงานต่างๆ ประหนึ่งว่าได้อุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่คุณยายเคนนาทองรัตน์ผู้วายชน และเป็น ความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานในงานฌาปนกิจศพวันนี้ พ่อแม่คือพรหมของบุตรสุดประเสริฐ พระคุณเลิศล้ำค่ามหาศาล กว่าดินน้ำลมไฟในจักรวาล ขอกราบกรานกตัญญูรู้พระคุณ ลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพพร้อมกันณบริเวณหน้าพิธีการหน้าเมรุนะครับเพื่อจะมอบทุนสาธารณกุศลและบันทึกภาพร่วมกันเรียนเชิญครับ ช่วงนี้เจ้าภาพก็สิมารวมกัน มารวมถือรูปคุณยายอีหยังไปแล้วก็สร้างภาพกำลังถ่ายรูปมานะบรรยายให้พี่น้องเห็นนะครับ ลำดับที่หนึ่งครับมอบถวายปัจจัยบำรุงวัดโพสีบ้านสะอาด เพื่อใช้ในกิจการคณะสงฆ์ ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือตัวแทนวัดรับมอบครับ ช่วงไวยาวัจกรย่างไปเนี่ย มันสิใส่เวลาเติบพิธีกร ต้องใส่บทก่อนมาแทรกเพื่อบ่ให้มันเว้นช่วงหลาย บุญเท่านั้นจะติดตัวทั่วทุกทิศ บุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำ บุญจะอยู่เฝ้าชิดคอยติดตาม บุญจะนำความสุขทุกนาที ลำดับที่สองครับมอบถวายปัจจัยบำรุงวัดป่าสะอาดโนนตูม นะครับขอเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือตัวแทนวัดรับมอบครับ การทำดีถูกดีนั้นมีค่าการทำดีถูกเวลาค่ามหันต์การทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ การทำดีด้วยความมั่นนั่นแหละดีเนี่ยเป็นตัวอย่างพี่น้องเว้าจังสีนะครับหลังจากอ่านั่นแล้วเขาก็ ต่อไปเลย นะครับทุนปัจจัยทั้งหมดนี้เป็นกุศลเจตนาอย่างแรงกล้าของครอบครัวนาทองรัตน์ได้มอบให้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่เคนนาทองรัตน์ บุญกุศลผลทานลูกหลานสร้าง จงเป็นทางทอทักสู่มรรคผล ก้าวสู่ธรรมล้ำลึกฝึกจิตตน บันดาลดลส่งผลให้ท่านไปดี ครับลำดับต่อไปจะเป็นการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล นะครับมีรายนามที่กระผมจะได้เรียนเชิญดังต่อไปนี้ ลำดับที่หนึ่งนะครับมีไผแน่ล่ะพี่น้องก็เรียนเชิญไป เฮาก็เขียนไปอันนี้พิธีกรต้องไปเบิ่งเองนะครับว่ามีตำแหน่งไผแน่ทอดผ้าบังสุกุลจักชุดนะครับจักคณะจักท่านต้องไปเบิ่งล่ะครับ พระสงฆ์มีเท่าใด เรียงลำดับขึ้นหรือจะเวียนขึ้นนะกันโยมหลายกว่าพระอย่างสี่ก็ต้องเวียนพระสงฆ์ขึ้นกราบนิมนต์เพิ่นให้เพิ่นฮู้ นะครับซ้ำนั่นล่ะ นะครับเราก็บอกว่า เรียงลำดับเลยนะครับ ขอเรียนเชิญจารย์ครูพงษ์คนผญาทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับซ้ำนั่นล่ะแล้วกราบนิมนต์พระคุณท่านนะครับ ขึ้นไปเรียงลำดับไปซ้ำนั้นซ้ำนี้นะพี่น้องคือสิจักเนาะสำหรับพิธีกรก็คือสิได้แล้วนะครับเบ้าต่อไปขั้นตอนต่อไป แต่ช่วงที่พระสงฆ์หรือว่าช่วงที่ อ่าที่ ท่านผู้มีเกียรติที่เฮาเชิญขึ้นไป ทอดผ้าบังสุกุลเนี่ยมันจะเว้นช่วงพี่น้องพิธีกรต้องเบิ่งนะครับต้องพยายามหาบทก่อน มาแทรกเพราะว่ากอเพิ่นสิย่างขึ้นไปรับผ้ากอสิไปทอดผ้าบังสุกุลเฮาก็ต้องอ่านบทก่อน กราบนิมนต์พระสงฆ์กลัวพระสงฆ์สิย่างมา อ่า อ่า ซักผ้าบังสุกุลพี่น้องก็ต้องมีบทกลอน นะครับอย่างเช่นร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย ปีเดือนวันพันเป็นอื่นคืนเขาไป ไม่ว่าใครก็ต้องตายวายชีวานะครับลำดับต่อไปเป็นการอ่านประวัติและเกียรติคุณของคุณยายเคนนาทองรัตน์ เพื่อท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติจะได้ทราบประวัติร่วมกันรำลึกและไว้อาลัยครับอันนี้เฮาเขียนแล้วขั้นตอนมีแล้ว ศาสตร์กำเนิดของเพิ่นการศึกษาเล่าเรียนชีวิตการสมรสการทำงานคุณงามความดีวาระสุดท้ายนะเมื่อเขียนแล้วเฮาก็นำตัวนี้เลยมาอ่านตัวนี้ล่ะสำคัญ ก็อ่านเลยนะอย่างเช่น คุณแม่เคนนาทองรัตน์เกิดเมื่อวันที่สามเมษายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเป็นบุตรของคุณพ่ออาจ แม่ปาก้อนวิมล มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสามคนได้แก่ หนึ่ง พ่อทองสุขก้อนวิมล เสียชีวิตแล้ว สอง คุณพ่อคูณก้อนวิมลเสียชีวิตแล้ว สาม แม่เคนนาทองรัตน์ผู้วายชน การศึกษาคุณแม่เคนนาทองรัตน์จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาชั้นป สี่ จากโรงเรียนบัวสะอาดส่งเสริมนะครับอันนี้พี่น้องก็ไปเบิ่งบางการศึกษามันก็จะบ่คือกันแต่ละท่านแต่ละคนเขาก็มานำมาเขียนนะครับจบศึกษาชั้นไหนมัธยมศึกษาปีที่สี่หรือหยังก็แล้วแต่หรือว่าจบม หกจบปริญญาบางขั้นบางคนก็แตกต่างกันเนาะครับคือสิเข้าใจ ชีวิตการสมรสคุณแม่เคนนาทองรัตน์ ได้สมรสกับคุณพ่อเจริญนาทองรัตน์มีบุตรร่วมกันห้าคน หนึ่ง นางบรรจงนาสมฝัน สอง นายณรงค์นาทองรัตน์ สาม นางสาวอนงนาทองรัตน์ สี่ นางสมทรงเนตรสาร ห้า นางยุพยงนาทองรัตน์ ความหวังของแม่ที่จากไปฝากไว้ให้ลูกๆแม่ไม่อยู่ให้ดูน้องอย่าร้องไห้ อย่าใจร้ายรักกันนั่นเถิดหนา จงรักกันเหมือนตอนที่เกิดมา เก็บน้ำตาเจ้าไว้อย่าร้องเลย เมื่อวันหนึ่งเจ้านั้นเจอเรื่องร้าย อุปสรรคมากมายรอเจ้าอยู่ ให้รักพี่รักน้องไว้ให้อุ้มชู ให้แลดูช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ใครคนไหนที่จะช่วยยามเจ้าแพ้ ก็มีแต่พี่และน้องเจ้าแลหนา รักกันไว้พี่น้องเจ้าเกิดตามมา จงรักษาเป็นพี่น้องปองดองกันนี่คือความหวังของแม่ที่จากไปแล้วอยากให้ลูกๆทุกคน นะครับสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักกันเหมือนพี่น้อง อ่าท้องเดียวกันนะครับ ครับลำดับต่อไปครับการประกอบอาชีพของคุณแม่เคนนาทองรัตน์นะครับทำอาชีพกสิกรรมนะครับแล้วก็ประกอบอาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียรเพื่อที่จะเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เติบใหญ่นะครับอันความรักที่แม่มีต่อลูก จิตพันผูกห่วงใยไม่เสื่อมสูญ คือทวยเทพผู้ประเสริฐลูกเทิดทูน บรรยายคุณของท่านนั้นไม่พอ ยามเช้าค่ำพร่ำสอนวอนว่าวาย ด้วยจิตใจเป็นห่วงรักหวงแหน ทั้งข้าวปลาหาให้ไม่ขาดแคลน รักลูกแม้นดั่งดวงใจในยนา เมื่อลูกเรียนเขียนอ่านสู้งานหนัก มือแม่ถักสานก่อทอผืนผ้า ฤดูกาลหว่านไถได้เวลา แม้เหนื่อยล้าก็ไม่บ่นแม่ทนเอา ลูกนอนอุ่นกินอิ่มแม่ยิ้มย่อง ลูกแม่ต้องอยู่สบายไม่อายเขา หนักเหนื่อยบ้างวางมันพอบรรเทา ให้ลูกเยาว์เติบใหญ่ไม่รามือ วันนี้แม่จากไปไม่มีแล้ว ดังดวงแก้วแตกเป็นเสียงเหลือเพียงชื่อ คงคุณงามความดีที่ระบือ สุดจะยื้อไว้ได้ดั่งใจปอง ขอวิญญาณมารดาผู้ลาลับ สุขอยู่กับเทวาอย่าเศร้าหมอง บนสวรรค์ชั้นฟ้าวิมานทอง จงอยู่ครองสุขสันต์นิรันดร์เทิน ครับ ด้านคุณงามความดีนะครับคุณแม่เคนนาทองรัตน์ท่านเป็นบุคคลใฝ่บุญใฝ่กุศล มีจิตใจเอื้ออารีต่อพี่น้องชอบทำบุญตักบาตร มีโอกาสงานบุญต่างๆเช่นงานบุญผ้าป่าบุญกฐินสังฆทาน ท่านก็จะเข้าวัดทำบุญ นะครับร่วมบริจาครักษาศีลภาวนาเหมือนดังพุทธสุภาษิตที่ว่าไว้สุโขปุญญัสสะอุจจโยการส่งสมบุญนั้นจะนำสุขมาให้ สุโขปุญญัสสะอุจจโย องค์พุทโธแจ้งประจักษ์หลักศาสนาให้สั่งสมบุญทานการภาวนา จะนำมาซึ่งความสุขทุกชาติไป อะไรรักจากไปให้คิดถึงแสนคำหนึ่งล้านคำลาพาใจฝืน ส่งวิญญาณสู่ชั้นฟ้าลากลับคืน เหมือนหลับตื่นแดนสวรรค์วิมานเทิน ครับวาระสุดท้ายของชีวิต คุณแม่เคนนาทองรัตน์เมื่ออายุมากแล้วคุณแม่ก็เจ็บไข้ป่วยด้วยโรคประจำตัว จนต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ลูกๆก็ได้พาคุณแม่เข้ารักษาโรงพยาบาลคลองชัย แต่อาการไม่ดีขึ้น ทางคุณหมอจึงได้ปรึกษาลูกๆส่งตัวคุณแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ ลูกๆก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแลเพื่อเพื่อที่จะ ยื้อชีวิตนะคุณแม่เต็มที่ แต่อาการคุณแม่ก็ไม่ดีขึ้น จนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกๆได้ไปรับคุณแม่เคนนาทองรัตน์กลับบ้าน และเวลาที่ธรรมชาติกำหนดไว้ ก็มาถึง อย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณแม่ได้จากไปด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา รวมสิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี หนึ่งเดือน ยี่สิบแปด วัน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาฟ้าหวั่นไหว แสนเสียใจลูกหลานเราเศร้าหนักหนา คุณแม่เคนจากไปไม่หวนมา ตมอุราอาลัยใจอาวรณ์ ทำบุญหาแสนอาลัยใจคิดถึง สุดซาบซึ้งความดีที่แม่สอน แม่จากแล้วจากไปใจร้าวรอน ด้วยอาทรร่ำให้ในทุกวัน ขอผลบุญที่ทำนำเกื้อหนุน โปรดค้ำจุนส่งแม่